ใครคือคนโปรดของท่าน หัวข้อเทศนาของผมในวันนี้คือคนโปรด ดังนั้นก็เลยมีคำถามว่า ใครคือคนโปรดของท่านหรือใครคือคนโปรดของเรา ถ้าเราถูกถามด้วยคำถามนี้นะครับเราคงจะคิดถึงชื่อ ของคนหลายๆคน มีชื่อต่างๆที่อาจจะ ผุดขึ้น ใน ใจของเราหรือในห้วงความคิดของเรา บางคนอาจจะมีคนโปรดหลายคน บางคนอาจจะมีเพียงไม่กี่คน หรือบางคนอาจจะไม่มีเลย ผมยังจำได้ช่วงที่ผมอยู่ที่ หอพัก ที่กรุงเทพ ในสมัยที่ไปเรียนที่กรุงเทพคือพักอยู่ที่ สำนักกลางนักเรียนคริสเตียนนะครับ ผู้อำนวยการในสมัยนั้นถ้าเป็นศิษย์เก่า ศิษย์เก่าหอกลางก็อาจจะรู้จักอาจารย์บันเทิงศรีกาฬสินธุ์ ท่านมักจะมีคนโปรด แล้วก็มีมีมากมายหลายคนด้วยนะครับ แต่ก็มีบางคนเท่านั้นที่ท่านโปรดมาก หรือชอบมากๆผมก็เป็นคนหนึ่งใน คนที่ท่านโปรดนะครับหรือท่านชอบ แต่ก็มีรุ่นพี่คนหนึ่งบอกว่า ใช่เราก็เป็นคนโปรดเหมือนกันแต่ว่าเป็นคนโปรดชั้นปลายแถว เรื่องคนโปรดหรือสิ่งของที่เราโปรดสิ่งของที่เราชอบนั้นถ้าพูดถึง ในสมัยนี้ถ้าเดี๋ยวนี้สิ่งที่กำลังฮิตที่สุดก็คือคงจะเป็นสมาร์ทโฟน โทรศัพท์มือถือ นะครับหรือคอมพิวเตอร์ที่เราใช้กันอยู่บางคนอาจจะบอกว่าโอ้ชอบ Samsung Galaxy บางคนอาจจะบอกว่าชอบ iPhone iPad นะครับ ถ้าเป็นคอมพิวเตอร์ก็อาจจะเป็นโอ้ Sony Lenovo นี่ถ้าเป็นจิกุ่งนี่บอกว่า Lenovo แนะนำผมผมก็ซื้อมาแล้วนะครับ ก็คงจะคิดอะไรทำนองนั้นนะครับแต่บางคนก็ อาจจะไม่มีเลยนะครับในสิ่งที่โปรดเพียงแต่ว่าขอให้มีใช้ก็เป็นพอ อะไรก็ได้นะครับ แต่ทีนี้เมื่อพูดถึง ตัวบุคคลที่เป็นคนโปรด ไม่ใช่สิ่งของนะครับคำว่าคนโปรดอาจจะมีความหมายมากกว่าที่เราเข้าใจก็ได้ เพราะความหมายทางสังคมวิทยาหมายถึงบุคคลต่างๆรอบตัวเราที่เราให้ความสนใจและให้ความใกล้ชิดมากที่สุด นี่คือลักษณะความคิด ของมนุษย์ในสังคมไม่ว่าในยุคใดสมัยใด ไม่ว่าจะเป็นอดีตไม่ว่าจะเป็นปัจจุบัน หรือแม้แต่ในอนาคตด้วย ที่ผมเอาเรื่องนี้มาพูดก็เป็นเพราะว่าโรมบทที่สิบห้าข้อสี่ถึงข้อสิบสามที่เราได้ยินได้ฟังไปนั้นบอกเราว่า เราไม่ควร จะมีคนที่เราไม่โปรด หรือเราไม่ควรจะมีคนที่เราไม่ชอบ ถึงแม้ว่าพระเยซูมีคนโปรด หลายคน นะครับไม่ว่าจะเป็นอัครสาวกทั้งสิบสองคน ตอนหลังพระองค์ทรงคัดเลือกคนมาอีกเจ็ดสิบสองคนเพื่อจะทำพันธกิจ จำได้ไหมครับที่เจ็ดสิบสองคนแล้วก็ส่งออกไปทีละคู่ทีละคู่ ออกไปทำพันธกิจ นอกจากนั้นพระองค์ยังมีคนที่โปรดมากอีกสามคนด้วยกัน นะครับคือถ้าเรียกไปแล้วก็คือคนที่อยู่วงใน คือเปโตรยากอบและก็ยอห์น แต่ว่า ถ้าเราอ่านพระคัมภีร์แล้วเราจะพบว่าพระเยซูไม่มีคนที่พระองค์ไม่โปรดหรือคนที่พระองค์ไม่ชอบเลย หลายคนอาจจะเถียงว่าโอ้พระองค์ไม่ชอบพวกฟาริสี พระองค์ไม่ชอบพวกธรรมจารย์ ความจริงแล้วถ้าเราพิจารณาดูให้ดีพระเยซูไม่เคยบอกอย่างนั้นเลย พระองค์อาจจะไม่ชอบการประพฤติปฏิบัติ ของพวกฟาริสีและพวกธรรมจารย์แต่พระองค์ไม่เคยเอ่ยออกมาเลยว่าพระองค์เกลียดคนเหล่านั้น พระองค์ยังร้องไห้สงสารคนเหล่านั้นที่ไม่ยอมรับพระองค์ นอกจากนั้นเรายังเห็นว่าพระองค์ใช้เวลา คบหาสมาคมกับคนที่สังคมรังเกียจ เช่นพวกโสเภณี คนเก็บภาษี คนโรคเรื้อน และคนอื่นๆอีกมากมาย ที่ไม่มีใครอยากคบหาสมาคมด้วย พอฟังถึงเรื่องถึงตอนนี้แล้วเราก็ถึงบางอ้อใช่ไหมครับว่า ทำไมอาจารย์เปาโลถึงได้เรียกร้อง ได้วิงวอนให้มีความเป็นเอกภาพในสังคม มีความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ในชุมชน คือให้มีการยอมรับซึ่งกันและกัน ท่านเข้าใจ อย่างชัดเจนถึงภาพของพระเจ้า ในสภาพของมนุษย์นั้น คือพระเยซูเป็นพระเจ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ และเป็นมนุษย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในเวลาเดียวกัน เมื่อพระองค์อยู่ในโลกนะครับเป็นภาษาอังกฤษเรียกว่า God Man Fully God and fully man นะครับภาษาอังกฤษ อาจารย์เปาโลได้เข้าใจถึงภาพของพระเจ้าในสภาพของมนุษย์อย่างพระเยซูที่ได้ใช้ชีวิตอย่างสมกับที่พระองค์เป็นชาวสวรรค์ พระคัมภีร์บอกว่าเหตุฉะนั้นจงต้อนรับกันและกันเช่นเดียวกับที่พระคริสต์ได้ทรงต้อนรับท่าน เพื่อพระเกียรติ ของพระเจ้า อาจารย์เปาโล เขียนเอาไว้อย่างนั้นจริงๆนะครับ ท่านร้องขอหลายครั้งให้ทุกคนรู้ถึงความจำเป็นและจุดประสงค์ ของความเป็นเอกภาพหรือความมีเอกภาพในชุมชนในสังคม ประการแรกท่านเตือนว่าพระคริสต์ทรงต้อนรับเราแต่ละคน คำว่าต้อนรับในที่นี้หมายถึงการยอมรับอย่างเต็มอกเต็มใจ เพราะว่าพระคริสต์ได้ต้อนรับเราทั้งๆที่เราไม่สมควรจะได้รับการต้อนรับ ทำให้เราต้องมีจิตวิญญาณของการยอมรับคนอื่น เหมือนที่พระองค์มี นั่นก็คือเราต่างก็เป็นคนโปรดของกันและกัน ในที่นี้ผมหมายความว่าบางคนอาจจะ เราอาจจะชอบ หรือโปรดใครบางคนมากกว่า บางคนอะไรอย่างนั้นแต่ เราไม่ควรที่จะมีใครเลยที่เราไม่ชอบ หรือไม่โปรด ในความหมายของ พระคัมภีร์บอกอย่างนั้นครับประการที่สองอาจารย์เปาโลได้ชี้ให้เราเห็นต่อไปในข้อแปดข้อเก้านะครับที่เราอ่านเมื่อกี้ว่าพระเจ้าไม่เคยลืมพระสัญญาที่พระองค์ได้ให้ไว้กับพวกอิสราเอล พระเยซูคริสต์เจ้าได้ยืนยันถึงคำสัญญาเหล่านั้นและได้ให้โอกาส กับคนที่ไม่ใช่ชาวยิว ได้สามารถสรรเสริญพระเจ้าพร้อมกันไปกับชาวยิวด้วย ภายใต้พระคุณความรักของพระเจ้า และภายใต้อำนาจสูงสุดที่พระองค์มี คือภายใต้ร่มพระคุณและภายใต้ อำนาจสูงสุดหรือ sovereignty of God นะ เชื้อชาติ และสีผิว ไม่มีความสำคัญเลย ท่านทราบไหมครับเพราะอะไร เพราะเราทุกคน มีพระเจ้าองค์เดียวกัน คือพระเจ้าของอับราฮัม พระเจ้าของอิสอัค พระเจ้าของยาโคบ พระเจ้าของอิสราเอล และพระเจ้าของมวลมนุษยชาติ ในโรมบทที่สิบห้าข้อหนึ่งอาจารย์เปาโลบอกว่าพวกเราที่มีความเชื่อเข้มแข็ง ควรจะอดทนต่อความเชื่อของคนที่เคร่งในข้อหยุมหยุมหยิมหยิม จริงไหมครับ มีคริสเตียนหรือคนที่นับถือศาสนามากมาย แม้แต่ศาสนาอื่นๆด้วยชอบเคร่งในข้ออะไรไม่รู้หยุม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 หยิมหยิม และมักจะใช้ข้อหยุมหยุมหยิมหยิมนั้นไปติเตียนไปว่าให้คนอื่น สาวกของพระคริสต์ ไม่ควรที่จะมองคนเหล่านั้น ที่กำลังเดินอยู่บนเส้นทางที่เขาได้เดินผ่านมาแล้วหรือได้ผ่านประสบการณ์นั้นมาก่อนแล้ว แล้วยังเห็นพวกนั้นยังทำอยู่ในลักษณะนั้นอยู่ เราก็ไม่ควรที่จะมองเขาด้วยความรังเกียจเหยียดหยาม การเติบโตในชีวิตคริสเตียนหมายถึง การเพิ่มความใส่ใจ และการเพิ่มการยอมรับ ให้กับกันและกัน ส่งผลให้ผู้เชื่อทุกคน มีความสามารถที่จะฝักใฝ่และมุ่งเป้าสนใจไปที่องค์พระเยซูคริสต์เจ้าและพันธกิจของพระองค์ เป้าสนใจใหม่นี้จะช่วยให้เกิดการตอบสนองในทางบวกของพลัง ฝ่ายจิตวิญญาณ และการเติบโตฝ่ายจิตวิญญาณไปพร้อมกัน เพราะฉะนั้นชาวยิวและชาวต่างชาติที่มีสัญชาติโรม จะต้องมีมุมมองและมีความเป็นห่วงเป็นใย ในการที่จะช่วยเสริมสร้างกันและกันให้เติบโตขึ้น อันนี้คือเป้าหมาย ของอาจารย์เปาโลที่ท่านได้เขียนจดหมายฉบับนี้ด้วย อาจารย์เปาโลได้อ้างถึงพันธสัญญาเดิมถึงสี่ตอนด้วยกัน จากหนังสือสามเล่มในพันธในพระคัมภีร์คือ สดุดี เฉลยธรรมบัญญัติและอิสยาห์ เพื่อที่จะยืนยันถึงสัจธรรมที่ว่าพระเจ้าไม่ยินยอมให้มีความไม่เป็นเอกภาพ นะครับพระเจ้าไม่ยินยอมให้มีความไม่เป็นเอกภาพหรือพระเจ้าไม่ยินยอมหรือไม่อยากเห็นการแตกแยก ในหมู่ประชากรของพระองค์ พระเจ้าต้องการให้ประชากรของพระองค์มีชีวิตอยู่เพื่อกันและกัน นั่นก็คือเราต้องรักทุกคน แสดงความปรารถนาดีต่อทุกคน ไม่ใช่ให้เฉพาะบางคน แสดงความเมตตากรุณาต่อทุกคนไม่ว่าเราจะอยู่ในสถานะไหน หรือการกระทำของเรานั้นจะมีรางวัล ตอบแทนให้กับเราหรือไม่ ความหมายของอาจารย์เปาโลก็คือถ้าเราไม่สามารถที่จะเป็นหนึ่งเดียวกัน ในพระกายของพระคริสต์ได้ เราก็จะไม่สามารถแสดงความรัก ต่อคน ที่อยู่นอกวงสังคมของเราได้ ถ้าเรามีปัญหาภายในกลุ่มของเรา แน่นอน ที่เราจะแสดงความเป็นศัตรู กับคนที่เราไม่ชอบ ได้อย่างง่ายๆ การรักคนอื่นแม้คนที่ไม่น่ารักคือสิ่งที่ยากเย็นที่สุดในความเชื่อของเรา และผมคิดว่าคงไม่มีใครเถียงในเรื่องนี้ พระคัมภีร์ตอนนี้บอกให้เรารู้ว่าไม่เพียงแต่เราจะรักคนโปรดของเราเท่านั้นแต่เราต้องรักทุกคน เราต้องมีความคิดและมีความรู้สึกในแบบที่คนอื่นคิด และรู้สึก หรือที่เรียกกันว่าเอาใจเขามาใส่ใจเรา นี่คือความท้าทายฝ่ายจิตวิญญาณ เพราะมีหลายคน ที่เราไม่อยากรักเลย แต่คนที่เติบโตมากฝ่ายจิตวิญญาณจริงๆจะทำได้ อันเป็นการแสดงให้เห็นว่าเขาเป็นสาวกของพระเยซูจริง การเอาใจเขามาใส่ใจเราจะช่วยให้เราสร้างบรรยากาศของความเป็นเอกภาพ บรรยากาศของสันติสุข เพราะเราจะมองข้ามเรื่องของคนโปรดและคนที่ไม่โปรดไปเสียทั้งหมด ไม่มีคำว่าเธอ ไม่มีคำว่าฉัน ไม่มีคำว่าของเธอหรือของฉัน มีแต่คำว่าเรา และของเรา เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายในธรรมชาติของความเป็นมนุษย์ เพราะโดยทั่วไปเราชอบที่จะมีคนโปรด ชอบที่จะมีคนที่ไม่ชอบ อย่างไรก็ตามพระเยซูสั่งสอนให้เราหลีกเลี่ยง ที่จะมีความคิดอย่างนั้น นั่นก็คือคริสเตียนต้องฝึกที่จะให้อภัย เพื่อให้มีความเป็นเอกภาพเกิดขึ้นท่ามกลางความคิด หลากหลาย ของสังคมปัจจุบัน ที่มักจะไม่ก่อให้เกิดความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน การมีชีวิตอยู่อย่างถ้อยทีถ้อยอาศัย หมายถึงว่าเราจะต้องมีการสื่อสารกันอย่างตรงไปตรงมาเสมอ มีความแน่วแน่ที่จะให้ความสำคัญกับคนอื่นก่อนตัวเอง และเราจะต้องหมั่นพิจารณาตัวเองด้วย และพร้อมที่จะเป็นผู้ให้เสมอ แม้ในยามที่เราขัดสนที่สุด อาจารย์เปาโลลงท้ายจดหมายของท่านที่มีไปถึงคริสตจักรในโรม โดยเอ่ยถึงความความขัดแย้งระหว่างชาวยิวและชาวต่างชาติในคริสตจักรที่นั่น เข้าใจว่าเรื่องอย่างนี้ คงจะเกิดเรื่อยมา ในคริสตจักรทั่วโลก แม้แต่ในโลกปัจจุบันนี้ด้วยเช่นเดียวกัน ทางเดียวที่เราจะช่วยให้มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น ก็ด้วยวิธีที่เราได้พูดถึงแล้วในตอนแรก คือคำว่าเอาใจเขามาใส่ใจเราถ้อยทีถ้อยอาศัยอะไรอย่างนั้นนะครับ อาจารย์เปาโลได้อธิษฐาน ขอให้พระเจ้าแห่งความหวังใจ จะทรงโปรดให้ท่านบริบูรณ์ด้วยความชื่นชมยินดีและสันติสุขในความเชื่อ เพื่อท่านจะได้เปี่ยมด้วยความหวังโดยฤทธิเดชแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ ถ้าเรามีชีวิตอยู่ในความหวังอย่างนี้อยู่เสมอ เราจะสามารถช่วยให้การแบ่งแยกกัน การทะเลาะกันสิ้นสุดลงได้ ผลก็คือ เราจะมีความคิดไปในทางเดียวกัน ใช้ปากของเรา สรรเสริญแต่พระเจ้าด้วยกัน ถึงแม้ว่าคริสตจักรต่างๆทั้งในอดีตและปัจจุบัน ยังไม่สามารถไปถึงจุดนั้นได้ ผมเชื่อว่าอาจารย์เปาโลมีความหวังนะครับ หวังว่านิมิตหมายหรือคำความคิดของท่านนั้นที่ท่านได้แบ่งปันให้กับคนที่ได้อ่านจดหมายนี้ จะช่วยให้ชุมชน หรือสังคมหรือคริสตจักร มีสันติสุข การยอมรับซึ่งกันและกัน การนับถือซึ่งกันและกัน ความเป็นเอกภาพ และการมีความปรองดองกัน ที่อาจารย์เปาโลแนะนำให้คริสตจักรทำกันนั้น ไม่ใช่เรื่องธรรมดานะครับไม่ใช่เรื่องธรรมดา เพราะมันไม่ง่าย แล้วก็เกิดขึ้นไม่ไม่ไม่ใช่เรื่องที่เกิดขึ้นง่ายๆด้วย แต่สิ่งเหล่านี้สามารถเกิดขึ้นได้เพราะสิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้นได้ก็เพราะพระคุณของพระคริสต์ กำลังทำงานอยู่ในชีวิตของเรา และทำให้เราเป็นผู้นำพระคุณนั้นแบ่งปันออกไปถึงคนอื่นถ้าเราเข้าใจพระคุณของพระเจ้าเราจะเข้าใจถึงการที่เราสามารถที่จะรักคนอื่นที่เราไม่อยากจะรักได้ ถ้าพูดถึงคนโปรดแล้ว เรามีสิทธิที่จะมีคนโปรด แต่คนที่เติบโตจริงๆแล้วในพระเยซูจะมีชีวิตอยู่อย่างปราศจากคนที่ไม่ชอบหรือคนที่ไม่โปรดเสมอ ถึงแม้ว่าจะ โกรธ งอนกันบ้าง ทะเลาะกันบ้างแต่ว่าสิ่งเหล่านั้นก็ต้องปล่อยให้ผ่านพ้นไป แล้วสิ่งดีๆก็จะเกิดขึ้น ถ้าเราเลือกที่จะติดตามพระคริสต์อย่างนี้ ผลของมันก็คือเรากำลังสื่อถึงพระกิตติคุณแห่งความหวัง พระพระกิตติคุณแห่งสันติสุข ความหวังว่าพระเยซูคริสต์ได้ต้อนรับเราเข้าสู่ครอบครัวนิรันดร์ของพระองค์ ความหวังว่าความเป็นคริสเตียนของเราจะช่วยให้เกิดความปรองดองขึ้นในสังคม ความหวังว่าโลกที่กำลังเฝ้า มองดูเราอยู่จะรู้ว่าเราเป็นสาวกของพระเยซูคริสต์เจ้า เพราะ เพราะเรารักซึ่งกันและกัน โลกทั้งโลกจะสามารถมองเห็นถึงสันติสุข ที่โลก ทั้งโลกกำลังรอคอยได้อย่างชัดเจนในสังคมของเรา พระเยซูคริสต์พระผู้ช่วยให้รอดของเรานั้น ได้ยอมมอบชีวิตของพระองค์เป็นค่าไถ่ของคน เป็นอันมาก และคนเป็นอันมากก็นมัสการพระองค์ เราจึงต้องควรสร้างสันติสุขให้เกิดขึ้น โดยวิธี ที่ให้ ทุกทุกคน เป็นคนโปรดของเราเสมอ ขอพระเจ้าอวยพระพรเราทุกคนที่ได้ยินได้ฟังพระวจนะของพระองค์ในเช้าวันนี้นะครับ